กลับมาแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ กระแตเข้ากองมารออยู่แล้ว รอบนี้จะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำ MV
ค่ะ
ค่ะของนัทศักดาธรนั่นเองนะคะ The Winner จากเวทีนักล่าฝันซีซั่นที่ 4 นะคะ จะเป็นมุมอะไรนะคะ หรือว่าจะเป็นเพลงแบบไหนเนี่ยติดตามกับกระแตเข้ากองกันค่ะ
และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย
ตามปกติแล้วเรามักจะคุ้นเคยกับนักร้องหนุ่มมาดเนียบนัทศักดาธรกับเพลงรักอกหักผิดหวังเศร้าซึม เรียกว่าอารมณ์ล้วนๆค่ะ แต่มาวันนี้นะคะเขาขอพลิกบทบาทมาในมาดของหนุ่มอารมณ์ดีที่สมหวังในความรักกับเขาสักทีกับเพลงน่ารักน่ารักที่ได้สาวแก้วซาซามาร่วมสร้างสีสันด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ทุกวันจันทร์แบบนี้ได้เวลาตามกระแตมาเข้ากองกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมนะคะ มาบุก location ในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ล่าสุดของหนุ่มนัทศักดาธรค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะนัทไม่ได้มาคนเดียว แต่ว่าชวนสาวแก้วซาซามาร่วม featuring กันด้วย กับเพลงที่มีชื่อว่าคิดถึงดังๆ แต่ว่าจะดังขนาดไหนนะคะ แล้วก็เพลงนี้เนี่ยจะมีความสดใสน่ารักตามสไตล์ของนัทแล้วก็แก้วยังไงบ้างไปติดตามกันค่ะ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่ร้าน Little Tree ย่านพุทธมณฑลค่ะ ซึ่งถูกใช้เป็น location ของการถ่ายทำละคร และก็มิวสิกวิดีโอมาแล้วหลายเพลงนะคะ ล่าสุดถึงคิว The Winner จากเวที Academy Fantasia ซีซั่นที่ 4 นัทศักดาธรขอใช้พื้นที่ในการถ่ายทำ MV เพลงใหม่ ซึ่งมีชื่อว่าคิดถึงดังๆ เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของคู่รัก 3 คู่ ที่เขาสรรหาวิธีน่ารักน่ารักมาบอกคิดถึงกันค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับพี่นัทศักดาธรแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คิดถึงดังๆค่ะ พูดถึงเพลงซิงเกิลนี้หน่อยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ว่ามันมีความน่ารักมีความสนุกสนานยังไงบ้าง
นี่ก็เป็นซิงเกิลที่2นะครับจากอัลบั้มเดี่ยวชุดใหม่ของนัทนะครับก็ซิงเกิลนี้มีชื่อว่าคิดถึงดังๆก็จะมีความพิเศษอย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดก็คือจะมีน้องแก้วซาซ่ามาร่วม
ค่ะ
featuring ด้วยนะครับ
ค่ะ
อีกความพิเศษหนึ่งก็คือนัทแต่งทำนองเองด้วย แล้วก็อีกความพิเศษที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกก็คือมันจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างน่ารักสดใส อาจจะไม่คุ้นเคย
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมานะจะร้องเป็นแบบว่า
ใช่ ซึ้ง
ช้าๆซึ้งๆเน้นไปทางเศร้าเป็นหลักแต่ครั้งนี้คือสมหวังกับเขาบ้างแล้ว
เท่ๆนิ่งๆค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแสดงว่างานนี้ต้องเห็นพี่นัทโยกหรือว่าเต้นตามจังหวะด้วยหรือเปล่า
โอ้คงไม่ถึงกับออก step แบบว่า <laughs> คิดถึงฉันไหมอะไรอย่างงี้ไม่ขนาดนั้น ก็คือเป็นร้องแบบว่าชิลๆอย่างเงี้ยครับ
มาเยอะไปเยอะไป แต่ว่าก็จะเห็นอีกมุมหนึ่ง
สบายๆ ใช่ครับเป็นมุมที่สดใสขึ้นมา
วันนี้ก็ไม่ได้แค่มายืนโยกตามจังหวะคนเดียวค่ะ เพราะนัทชวนสาวเซ็กซี่แก้วจรีนาสิริสิงห์หรือแก้วซาซามาร่วม featuring ทั้งร้องทั้งร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอถ่ายทอดเรื่องราวของคนรักที่ห่างกัน แต่ก็ไม่ลืมจะส่งความคิดถึงกันนะคะ โดยนัทก็เปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยเป็นแฟนคลับของซาซาด้วยล่ะค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นแก้วซาซาคะพี่นัท
ครับก็ส่วนตัวเนี่ยเป็นแฟนเพลงซาซ่าอยู่แล้วด้วยนะครับคือติดตามมาทุกอัลบั้มนะครับแล้วก็รู้สึกว่าน้องแก้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์คือเป็นเสียงที่สวยน่ารักแล้วก็เซ็กซี่คือมันจะมีเสน่ห์ทั้ง3อย่างปนกันอยู่ใน คนคนเดียวนะครับคือก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาน่าจะเหมาะกับเพลงนี้ดีแล้วก็น่าจะเป็นเสียงเสียงหนึ่งที่คนคิดถึงแล้วก็อยากจะได้ยินดังๆอีกครั้งแรกสุดคือถ่ายลาย
ค่ะ
sync ของเขาก่อนเป็นลายร้องของเขาเขาก็จะขับรถแล้วก็ร้องไป
ค่ะ
แต่ถ้าได้ดูภาพเนี่ยจะเห็นเลยเดี๋ยวถ้าใครได้ดู MV จะเห็นว่า เขาจะมีลีลาของเขานะเขาจะแบบว่า
มันไม่ธรรมดาเนาะ มีเสน่ห์
แอบเซ็กซี่อยู่เล็กๆตลอดเวลาขับรถไปมีแบบว่าสะบัดผม
ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยมีเล่นหน้าเล่นตาอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆครับ
ค่ะ
ก็ยินดีก็ดีใจนะคะที่พี่นัทชมขนาดนี้นะคะก็แก้วก็ไม่เคยรู้จักพี่นัทเป็นการส่วนตัวแต่ก็ได้ยินจากหลายคนว่าพี่นัทน่ารักอะไรเงี้ยพอมาเจอจริงๆก็รู้สึกว่าพี่นัทน่ารักจริงๆแล้วก็เป็นกันเองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นพี่ชายที่ดีมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะทั้งคู่ต้องมีฉากร้องเพลงด้วยกันค่ะแต่ว่าทำเก๋นะคะด้วยการมองออกไปคนละทางแต่ที่เก๋ยิ่งกว่าก็คือการใช้เทคนิคพิเศษต่างๆเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับมิวสิกวิดีโอโดยเฉพาะสาวแก้วที่กว่าจะมีผมสลวยสวยเก๋แบบในภาพเนี่ยก็ต้องใช้ทีมงานมาทำเทคนิคสุดพิเศษนั่นก็คือ ยืนถือไดร์เป่าผมกันสดๆแบบนี้แหละค่ะ ความสูงก็สามารถเนรมิตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อให้แก้วดูสูงเท่ากันกับนัทเวลามองผ่านมุมกล้องแถมพื้นของสวนหย่อมวันนี้ก็เป็นก้อนหินด้วยงานนี้ก็เลยทำให้แก้วยืนไม่ค่อยถนัดต้องอาศัยเทคนิคขั้นสูงกว่านั่นก็คือ การวางถุงทรายแบบนี้ละค่ะ นอกจากความน่ารักสดใสของเนื้อหาเพลงแล้วนะคะที่แนะนำให้คนรักกันบอกคิดถึงกันออกมาดังๆนัทเขายังมีส่วนร่วมในการแต่งทำนองด้วยจากเคยร้องแต่เพลงเศร้าอยู่ๆมาแต่งทำนองเพลงน่ารักขนาดนี้แถมตอนนี้ยังดูสดใสเป็นพิเศษก็เลยอดสงสัยไม่ได้ค่ะว่าหนุ่มคนนี้เขากำลัง in love อยู่หรือเปล่า
ทำนองครับแต่งเอง
ช่วงนี้แต่งทำนองด้วยนะคะแต่ว่าแสดงว่าช่วงนี้อารมณ์ต้องแบบ
ใช่
in love หรือเปล่าถึงได้แบบแต่งเพลงรักสนุกสนานออกมา
In Love ไหมก็ยังโสดอยู่เหมือนเดิม
โอ้ถามกี่ทีก็ตอบอย่างเงี้ยตลอดเลย
แต่ว่าก็ จริงแล้วเพลงนี้ครับ นัดคิดนัดแต่งทำนองขึ้นมาตอนแรกคือแต่งแบบว่าอยากให้มันมีการร้องรับส่งกันคือเรารู้สึกว่าเวลาเราไปงานเงี้ยการได้ร้องรับส่งกับคนดูมันเป็นสิ่งที่สนุก
ค่ะ
เราก็เลย รู้สึกว่าเราอยากจะมีสักเพลงที่มันจะมีการร้องรับส่งในเพลงก็เลยแต่งทำนองแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นเพลงคู่ให้ไอเดียกับพี่คนเขียนเพลงชื่อพี่เอกเป็นเอกเสกสรรไปครับว่าอยากจะให้มันเป็น
ค่ะ ค่ะ
อะไรก็ได้ที่มันร้องแล้วมันเป็นความรู้สึกดีๆที่เราส่งกันไปส่งกันมาเขาก็เลยนึกถึงความคิดถึงถ้าคิดถึงใครสักคนบอกเขาดังๆดีกว่า
ค่ะ อ๋อนะคะ
เขาจะได้รับรู้ความรู้สึกนั้นไปเต็มๆนอนหลับฝันดีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังคงปากแข็งอยู่อย่างต่อเนื่องจริงๆเลยนะคะสำหรับนัทศักดาธรแต่ที่ไม่ต้องสืบเนี่ยก็ฝ่ายหญิงของเราที่วันนี้แก้วดูท่าทางว่าจะคิดถึงหนุ่มคนพิเศษที่อยู่ปลายสายโทรศัพท์เอามากๆเลยล่ะค่ะเพราะวันนี้ทั้งวันนะคะเราเห็นเธอฟุตฟิตฟอร์ไฟโทร speak English กันตลอดเลยทว่างจากการถ่ายทำก็โทร รอเข้าฉากเธอก็โทรค่ะ ขนาดซับหน้านะคะ ก็ยังต้องก้มหน้าก้มตา ส่ง message ตลอดตลอด แบบไม่ให้เสียเวลาเปล่าเลยค่ะ
แก้วจะเป็นคนตรงๆอยู่แล้วนะคะเป็นคนค่อนข้างจะแบบตรงมากตรงไปตรงมา
ค่ะ
ก็ถ้าคิดถึงก็จะบอกไปเลยว่าคิดถึงค่ะ
แบบมีเขินมีแบบไม่มีอ้อมทำเซอร์ไพรส์อะไรบอกเลย
แบบคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่บอกไปเลยค่ะ อย่างนี้แน่นอนที่สุดค่ะ เขาจะได้รู้ไปเลยจริง ๆ ไม่ต้อง
ค่ะ
มานั่งเขินกันเดี๋ยวมานั่งแบบเอ้ยบอกแบบ ไม่ตรงบอกอ้อมไปอ้อมมา เดี๋ยวเขาไม่ชัวร์นะใช่ค่ะ
เดี๋ยวไม่รู้กันสักทีนึงก็เลยบอกตรงๆไปเลยนะคะ อันนี้หมายถึงหนุ่มที่แบบคุยโทรศัพท์หรือว่ากดมีโทรศัพท์กันทั้งวันเลยหรือเปล่าวันนี้แบบโหก็ตากล้องเราตาแอบเห็นได้เลยนะว่าแบบพี่แก้วนี่แบบทั้งวันเลยเป็นแบบใช่หนุ่มคนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
แหมชัดเจนกันขนาดเนี้ยเขินไม่ทันแล้วล่ะค่ะ ที่แท้ตอนเนี้ยแก้วเขาก็มีหัวใจเป็นสีชมพู อยู่แบบไม่ต้องสงสัย แต่ว่าจะเป็นใครนะคะ ต้องรอเจ้าตัวเขาพร้อม แล้วก็เปิดตัวกันอีกทีค่ะ ตอนนี้นะคะกระต่ายขอส่งท้ายด้วยบางส่วนจากมิวสิกวิดีโอเพลง คิดถึงดังๆ ซึ่งคุณผู้ชมจะได้ชมกันแบบเต็มๆ กลางเดือนนี้ค่ะ
ถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟังทุกวินาที บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
แฟนคลับของนัทศักดาทรเตรียมพบกับอัลบั้ม 361 องศา พร้อมด้วยสมุดภาพสุดพิเศษของเขาได้ไม่นานเกินรอค่ะ แล้วกลับมาเจอกับกระแตเข้ากองได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นคิวของหนัง ละคร MV หรือกิจกรรมพิเศษอะไรก็ต้องกลับมาติดตามด้วยกันค่ะ ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ทาง Twitter ที่ @ทิวาพรเหมือนเดิมค่ะ